สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับสวัสดีครับทุกๆคนอีกหนึ่งข่าวด่วนนะครับของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือว่าบอสบิ๊กนะครับหลังจากที่ไปเล่นคอนเสิร์ตนะครับเล่นคอนเสิร์ตแล้วก็อยู่ที่กำแพงเพชร แล้วก็ในช่วงของการเดินทางกลับนะครับในช่วงของกลางคืนเพื่อที่จะเดินทางกลับต่อไปที่จังหวัดอุดรธานีนะครับแต่ก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับเพราะว่ารถ ที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็ทีมงานนะครับ นั่งนะครับก็ได้เกิดอุบัติเหตุนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนั่นก็คือชนกับกวางนะครับกวางตัวใหญ่ ที่ออกมาจาก บนเขานะครับก็ออกมาโดยที่คนขับก็ไม่ได้ตั้งตัวตั้งหลักเหมือนกันนะครับก็ชนเข้ากับรถที่บอสบิ๊กนะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ขณะเดินทางนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับ
โอ้ยเอียงกำลังหลับดี
ปาดพี่น้องขึ้นภูเขา เปิดไฟอะไรติบ่เห็น มันดับบอก
ไม่เปิดให้เรา จะได้เห็นหน้า
อ๋อ
อ๋อต่ำนี่ก็บ่
ตำกวางอ่ะโอ้โห
ดูห้างนู้น แล้วมันตัวใหญ่มาก
เฮ้ย
ตัวสูงเกือบเท่ารถอ่ะ
อุ้ย
พี่เดียว
เมียนบ่
ลงด้านนู้นนะ
มันเปิดให้เลยใช่ไหมนี่ มันไปทั้งแผงเลยจ้ะ ฉันนึกว่ามัน ยังไม่หลับเลยแล้วก็แบบว่า ได้เสียงตึ้ง
มันเป็นช่วงลงเขาพอดีไงไหลมา
กวางใช่ไหม
ตัวใหญ่มากไม่รู้ว่าเ
เพราะว่ากวางแบบไม่ใช่ตมเนี่ย
ป็นยังไงบ้างนะ
แม้แต่ว่าเรามีกล้องวงจรหน้ารถอยู่
อืม
ต้องเปิดเบิ่งบ่ ลงมาได้ ป๊าดหมุนเอเลเลย
มันติดอันนี้แม่มันลกว่าอ่าน
แล้วเราจะไปไงต่อเนี่ยไปอย่างงี้บ่
ไปยิงเสียง
มันก็ต้องไปก่อนอ่ะ แล้วค่อย
เข้าเมืองนี่แหละเข้าขอนแก่นนี่แหละแล้วค่อยเอารถ จากขอนแก่นไปอุดร
ไปได้ง่ายกว่ากัน
ตรงนั้นล่ะหม้อน้ำ
ไปมาได้ไกลกว่ากัน
ไปขอนแก่นอีก150 โล
ที่นี่ตำกวาง เพราะว่าพังพี่เนี่ยมันแบบบักคักเลย
พี่เดี๋ยวดูประตูด้านพี่เดียวสิ
ข้างในมันข้างในอันนั้นมันทำไม่ได้เลยอ่ะมันเปิดไม่ได้เลย
เจ้าเรียนเท่าใด
แจมได้ไหม
80
พี่อะ
อ๋อตอนชนอะ
ให้ดูไว้ในเด้อ
ตอนชนอะ80เอง
เพราะเป็นทางลงมันเป็นทางลงพอดี
เจ้าขี่กลับไปเบิ่งบ่
เห็นตอนที่เราเฮ้ยแบบปึ้ง
มันตัวใหญ่ปานนั้นบ่
มันแต่มันมีขนเนาะ
เด่น สูงซ้ำเนี่ยกวางเมื่อกี้
กวางมา
แต่กูยังเห็นอยู่เห็นอันนี้มันอยู่
อืม
เห็นแวบหนึ่งแล้วมันตอน
แต่ว่า
หนาว
นั้นแต่มันลงคือแบบตรงเก่าบอก มันก็ถอยตี
มันล้ม
มันตัวยังเตือนได้เนี่ยคันจะเป็นแบบนี้นะ
มันล้มเลยอ่ะ
เออมันตัวบักใหญ่เด้นี่ผมนึกว่าสิตัวน้อยๆตัวหยัง
ไม่หนาว
กับเบื้องตรงนั้นเป็นขนเป็นยังสีออก
อืม
เนี่ย
มีขนมีอะไรไหม
ทำมันเถอะ
ป๊าดมุนหมดเลย
สัตว์ป่า โอ้
กุยให้
อันนี้มันพี่ปกติไหมดูเอาไฟส่องหน่อยมันโดนน้องอะไรไหม
ไม่โดน
เอาแบบหมดแผงเลยแล้ว
หนาว
พัดเราบ่เรามองข้างมัน
ไม่มองนะไม่โดนอะไรใช่ไหม
เบิดเลย
ดับรถก่อนไหม
นี่คือไฟ
อัพตัวใหญ่บักคักเลย
เบิ้งเปิดเบิ้งอย่างบอกที่มันเปิดอะไรทาง
มันเปิดได้อยู่แต่มันไม่โดนอะไรมัน
เปิดบ่ได้ ถ้าเปิดมันสิปิดบ่ได้อยู่
เห็นแล้วมันอยู่ข้างในหมดเลย ไฟแตก
บอได้โชว์อย่างแม่แซมมันโชว์จออะไรไหม
แม่กระจกลงหน่อย
เลื่อนได้ไหมอ่ะ
ได้บอก
เปิดบ่ได้เด้นี่
มันโชว์จออย่างบ่ เรื่องนอกอย่างบ่
แม่แซมก็ต้องได้ออกทางพุ่นเด้นี่
ไม่ใช่ไม่ใช่นั่ง
ไม่ได้โชว์จอเครื่องอะไรอย่างเงี้ย
ฉันนั่งกันนั่งก่อน
ประตูปิดได้ไหมเนี่ย
เปิดบ่ได้
โอ้ย
ปาด
ใครอยากเห็นสร้าง ถามดู
อันนี้เห็นกวาง
มึงตามกวางมึงเห็นทำไมตามสร้างกูไม่เชียร์พิธภาพเลย อุ้ย
ปัดมันต้องตัวใหญ่คักนั่น
อันนี้เก็บเอาไว้ในรถหน่อยเอาไปข้างหลังเปิดท้ายเอาไว้
โอเค เดี๋ยว
อันนี้มันก็จะหลุดแล้วด้วยนี่
ว่าก็ว่าอยู่ก็เตะแห้งแท้
ปาดคันตำ
ให้เป็นหลักฐานน้ำประทาประกันทั้งหมดนี่
ถ้าตำกลางลำอ่ะเราอาจจะได้จอดตรงนั้นเลย มันแลนมาข้างๆก็คือ
มันบิด
มันบีบพอดีอ่ะ
โอเคโนโอ้ย
อันนี้จะหลุดบล็อก
เดี๋ยวเอาชิ้นที่มันแตกอ่ะเดี๋ยวขนออกให้หมดก่อน
แมน โอเคพี่น้องโอ้เดี๋ยวเดินทางไปกสิไปจอดที่มันไกลที่สุดแหละครับพี่น้องแต่ใครอยู่มือมีงานคำ สิไปอุดรนี่
มาเด้อขอนแก่น
อืม
นัว แต่เนี่ย ไม่เป็นไรแล้วหรอกคนไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรแล้วนะครับผมอัปเดตข่าวสารเนาะ
ดีกว่าดีกว่าเจอแรงกว่านี้ดีกว่า
ตอนแรกอะเชื่อมอไซค์มึงเอ้ยเหมือนมอไซค์เดี๋ยวจะกระดูกวะมันทำแห้งปะนี่ อยู่บนภูเขาอันนี้เขาอะไรนี่
น้ำหนาว
อ้าวไม่มองเขามาจอดบ้าง
เออมาจอด
ไม่ อันนี้อุทยานน้ำหนาวเลยนี่
ใกล้ๆกันกับที่จอดเบนซ์น่ะ
โอเค
น้ำหนาว
ฮอดออฟฟิศโตเกียวแล้วพี่น้อง เดินทางมาเบื่อนมากจนมาสุดทาง ฮอดบ้านอยู่พี่น้อง ถึงบ้านอยู่นะครับ
ก็ส่งเสียงกลับถึงแล้ว
โชเฟอร์ไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็ เดี๋ยวเคลียร์ประกันนะครับผม
อ้วนนี้เบี้ยวเลย
ห้องเบียร์
ถึงฮอดแล้ว ถึงออฟฟิศโตเกียวมิวสิกแล้ว
บ่อโคลนแน่เลย
ทักว่าน้องแบบ
เราเพิ่งขึ้นมาจากบ่อโคลนแน่เลยเนี่ย
มันมานไหม มันชุบตัวมันมานเลย
ใช่
ต้องไป สอบเข้า ประกันนะครับ หอดบ้านแล้วยังปลอดภัยตลอดปลอดภัยแล้วพี่น้อง
หาดูที่เหรอ
ตลอดปลอดภัย เลขมงคลผู้ใดอยากซื้อกับเบิ่งเอา ชนกวาง กวางตัดหน้ารถกวางรู้เลียงผาก็ไม่รู้ เดี๋ยวกำลังดูดวิดีโอจากหน้ากำลังดูดไอ้กล้องวงจรอยู่
ก็ถือว่าโชคดีนะครับที่รถไม่ได้เสียหลักอะไรนะครับลงข้างทางหรือว่าลงถนนอะไรก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่ายินดีนะครับก็ทุกคนที่อยู่บน รถที่โดยสารมาก็ปลอดภัยนะครับเป็นกำลังใจให้นี่แหละของการเดินทางนะครับในช่วงของกลางดึกกลางคืนนะครับก็มันไม่สามารถที่จะการันตีอะไรได้ในช่วงของการเดินทางก็ถึงที่พักถึงจุดหมายนะครับถึง จะปลอดภัยว่าอย่างนั้นนะครับชีวิตของศิลปิน ความเสี่ยงที่สูงที่สุดนั่นก็คือความเสี่ยงในการเดินทางนะครับเป็นกำลังใจให้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับและนี่คืออีกหนึ่งข่าวสารที่แอดมินมาอัปเดตให้แฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินได้ดูได้ชมกันนะครับ